สวัสดีท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Seven to Channel เองนะครับผมและวันนี้นะฮะ Seven to Channel ก็อยู่กับมังงะเรื่องไคจูหมายเลข8หรือว่า Monster Number 8 นั่นเองนะครับผมกับการสรุปและวิเคราะห์มังงะในตอนที่ 43 นั่นเองนะฮะสามารถอ่านตัวเต็มได้ที่แอปพลิเคชันมังงะพัทลิงก์ด้านล่างได้เลย ขอเท้าความถึงมังงะในตอนก่อนก่อนแล้วกันมังงะตอนก่อนนารุมิเนี่ยเริ่มเอะใจแล้วว่าทำไมไคจูมดอะปกติแล้วเนี่ยมันจะไม่อยู่ตามพื้นดินนะแต่ว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ช่างแปลกมากเนื่องจากว่าไคจูมดนั้นกลับบุกมาที่พื้นดิน และภารกิจในครั้งนี้คิโครุเนี่ยก็ได้โชว์เทพอย่างโหดนะฮะจนหน่วยหนึ่งเนี่ยตกใจในพลังของคิโครุตามมาที่คาฟกาในตอนนี้เนี่ยเขาว่ากะแปลงร่างบ้าง จากตอนแรกที่ว่าจะแปลงร่างบางส่วนนะแต่พอได้แปลงร่างบางส่วนแล้วกลับไม่สามารถต่อสู้กับไคจูมดได้ เขาจึงต้องแปลงร่างแบบเต็มตัว แต่แล้วก็ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นนั่นคือคาฟกานั้นไม่สามารถแปลงร่างได้ และแล้วไคจูมดตัวนั้นเนี่ยก็ได้มีบางอย่างงอกมาที่หัว ซึ่งสิ่งนั้นที่ได้งอกมานั่นคือไคจูหมายเลข9และในตอนนี้หน่วยหนึ่งก็ได้ทราบแล้วว่าเป้าหมายของมันที่แท้จริงก็คือไคจูหมายเลข8หรือว่าฮิบิโนะคาฟกานั่นเอง และเมื่อหมายเลข9ได้โผล่มาเนี่ยมันก็ได้พูดออกมาว่า เอ๊ะ แปลกจังเลย มันน่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะ ฉันสัมผัสได้ถึงไคจูหมายเลข8นี่นะ แต่ทำไมตรงนี้ถึงไม่มีหมายเลข8กันนะ เอ๊ะ นายตรงหน้า หรือว่านายจะเป็นไคจูหมายเลข8กันล่ะ ตอนนี้คาฟก้าเนี่ยก็เริ่มคิดในใจแล้วว่า อย่าบอกนะว่าเจ้าหมายเลข9นะสามารถตรวจจับไคจูได้แบบนี้แย่แน่ แต่แล้ววินาทีนั้นคาฟก้าเนี่ยก็ได้ถูกโจมตีที่ไหล่ขวา คาฟก้าในตอนนี้เนี่ยเขาบาดเจ็บสาหัสมากเนื่องจากว่าเขาในตอนนี้ไม่สามารถแปลงร่างเป็นไคจูได้ทำให้ในตอนนี้เนี่ยเขากำลังถูกโจมตีอยู่ในฐานะมนุษย์ และหมายเลข9ที่เห็นคาฟก้าเงียบเนี่ยจึงได้พูดออกมาว่าไม่บอกงั้นสินะก็ดี งั้นฉันน่ะจะทดสอบนายเอง และในตอนนี้คาฟก้าเนี่ยก็ถูกโจมตีอย่างสาหัส คาฟก้าเนี่ยถึงร้องออกมาเลยอ่ะอ้าเวนเอ้ย ตัดมาที่ผู้บัญชาการหน่วยหนึ่งนารุมิ นารุมิเนี่ยกำลังติดต่อกับห้องโอเปอเรเตอร์ การแปลงร่างเป็นไคจูหมายเลข8นะมีอะไรเกิดขึ้น และตอนนี้คาฟก้าเนี่ยก็พยายามแปลงร่างอีกรอบ แต่ไม่ว่าคาฟก้าจะพยายามยังไง ตัวเขานะตอนนี้ก็ไม่สามารถแปลงร่างได้ ห้องโอเปอเรเตอร์เนี่ยจึงได้พูดมาว่า ไม่ดีแน่ครับ ตอนนี้เขาเนี่ยล้มเหลวในการแปลงร่างอีกแล้ว ฮาเซงาว่ารองผู้บัญชาการหน่วยหนึ่งเนี่ยจึงได้พูดออกมาว่า และอย่างนี้พวกเราเนี่ยควรทำยังไงดี ถ้าเกิดพวกเราปล่อยไว้อย่างนี้ พวกเราได้เสียไคจูหมายเลข8ไปแน่ นารุมิจึงได้พูดออกมาว่า นี่พวกเราต้องปะมือกับไคจูมีชื่อเสียงงั้นสินะ งั้นฉันจะเป็นคนลงมือเอง แต่แล้วเมื่อนารุมิกำลังพุ่งไปเนี่ยบางอย่างก็ได้ปรากฏตัวข้างหน้าเขา นั่นคือไคจูมด แต่แล้วไคจูมดเนี่ยก็ได้มีบางอย่างโผล่มาที่หัว นั่นก็คือไคจูหมายเลข9นารุมิเนี่ยถึงกับตกใจเลย บ้านะมีอีกตัวหนึ่งได้ยังไงกัน มันไม่น่าเป็นไปได้นี่ ห้องโอเปอเรเตอร์เนี่ยก็ได้พูดออกมาว่า ตอนนี้มีไคจูอีกตัวหนึ่งที่สามารถอ่านได้ มันคือหมายเลข9อีกตนหนึ่งครับ ตอนนี้หน่วยหนึ่งเนี่ยเริ่มงงแล้ว บ้านะหมายเลข9มี2ตนอย่างนั้นเหรอ และตอนนี้นารุมิเนี่ยก็เริ่มวิเคราะห์ เจ้าหมอนี่สามารถแยกร่างได้ ไม่สิ หรือบางทีแล้ว หมายเลข9อาจมี2ตนมาตั้งแต่แรก แบบนี้มันท่าไม่ดีแน่ ตัดมาที่ชิโนโนเมะในตอนนี้เธอเนี่ยก็เริ่มคิดแล้วว่าในสถานการณ์แบบนี้ ผู้บัญชาการนารุมิไม่สามารถขยับได้ งั้นเดี๋ยวฉันจะไปเสริมเอง แต่เมื่อชิโนโนเมะได้คิดว่าเธอกำลังจะไปเสริมเนี่ย แต่แล้ววินาทีนั้นก็ได้มีไคจูมดเนี่ยที่ถูกโจมตีไปแล้วมันยังไม่ตายนะตอนนี้ไคจูที่คิดว่าสามารถโค่นได้เนี่ยพวกมันก็เริ่มฟื้นฟูร่างกายอีกครั้งเรียกได้ว่าในตอนนี้หน่วยหนึ่งเนี่ยคืองงมากอะไรกันไคจูที่เราสามารถกำจัดไปได้ทำไมมันถึงกำลังเกิดการฟื้นฟูอย่างนั้นเหรอ แต่แล้วก็ได้มีคนหนึ่งพูดออกมาว่าใช่แล้วครับ มันเป็นอย่างที่หน่วย3เคยรายงาน ในเหตุการณ์เมื่อตอนก่อนชิโนโนเมะเนี่ยจึงได้พูดออกมาว่างานถ้าเกิดมันเป็นไปตามที่หน่วย3ได้มีการรายงานมา นั่นก็แปลว่า ไคจูพวกนี้สามารถคืนชีพได้ แต่แล้วก็ได้มีหลายคนจากผู้หมวดต่างๆในรายงานมา ผมหัวหน้าหมวดทาบูชิครับคือในตอนนี้เขตผมนะ่ะพวกไคจูมีการเพิ่มจำนวนครับ และก็ได้มีหมวดหนึ่งรายงานมา ผมผู้หมวดมิยาเกะครับ ทางนี้ก็เหมือนกันสถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วครับ และส่วนทางอิชิโนคุระตอนนี้สถานการณ์ก็แย่เหมือนกันครับ ตอนนี้ห้องโอเปอเรเตอร์เนี่ยถึงกับงงเลย ไม่มีทางน่ะในตอนนี้ไคจูน่ะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น เป็นอย่างที่หน่วย 3 เคยรายงานเลยครับสำหรับในตอนนี้สถานการณ์เรียกได้ว่าเกมพลิกแล้วครับ นั่นก็เป็นเพราะว่าไคจูหมายเลข9เหมือนมันได้ทำการหว่านเมล็ดวางแผนไว้เรียบร้อยแล้วครับ ตัดมาที่ไคจูหมายเลข9ไคจูหมายเลข9ก็ได้พูดออกมาว่า งั้นเหรอ แกคือไคจูหมายเลข8งั้นสินะ งั้นฉันจะฆ่าแกเอง และฉันจะดูดพลังของไคจูของแกมาซะ และหลังจากนั้นหมายเลข9เนี่ยก็ได้โจมตีคาฟกาต่อ แต่ว่าในตอนนี้แผลตรงไหล่คาฟกาที่ถูกหมายเลข9โจมตีครั้งก่อนหายแล้วนะ คาฟกาในตอนนี้เนี่ยเริ่มคิดแล้วว่าเวรเอ้ยแบบนี้แย่แน่ ตอนนี้ปัญหาคือเราไม่สามารถโจมตีกลับได้ ในตอนนี้เราน่ะถูกโจมตีอยู่ฝ่ายเดียว เวรเอ้ยทำยังไงดี ไคจูพวกนี้น่ะอันตรายมาก ฉันต้องรีบกำจัดมันตอนนี้ไม่งั้นแล้วก็ แต่แล้วคาฟกาเนี่ยก็พยายามในการแปลงร่างต่อ แต่ไม่ว่าคาฟกาจะพยายามแปลงร่างมากแค่ไหน ในตอนนี้เนี่ยไคจูหมายเลข8ก็ไม่อยู่ข้างเขาอีกแล้ว คาฟกาในตอนนี้เนี่ยเริ่มเหงื่อตก อย่าบอกนะว่าฉันน่ะจะถูกฆ่าลงตรงนี้เนี่ยทำไมฉันถึงแปลงร่างไม่ได้กันล่ะ ตอนนี้คาฟกาเนี่ยกำลังถึงทางตัน หมายเลข9ก็ได้พูดออกมาว่า งั้นก็ลาก่อนแล้วกันนะ ไคจูหมายเลข8และเมื่อสิ้นเสียงคำว่า 8 ปรากฏว่าข้างหลังก็ได้มีคิโครุโผล่มา คิโครุในตอนนี้พุ่งตัวมาอย่างเร็วมากจากทิศตะวันออกที่เขาได้มีการประจำการอยู่มาช่วยคาฟกาในทิศตะวันตก และคิโครุก็ได้ใช้ขวานเขาในการฟันหมายเลข9จนในตอนนี้หมายเลข9ถูกฟันไป2ท่อน เสียงของหมายเลข9กำลังพูดออกมาว่าไคจูหมายเลข8และเมื่อคำว่า8ปุ๊บก็ได้ถูกฟัน หมายเลข9ในตอนนี้เนี่ยถึงกับงงเลย เอ๊ะ นี่ฉันเกิดอะไรขึ้น คิโครุในตอนนี้ที่ได้โผล่ตัวมาเนี่ยคืออย่างเท่นะฮะ เรียกได้ว่าในตอนนี้คิโครุเนี่ยคือ the แบกของจริง คาฟกาเนี่ยจึงได้พูดออกมาว่า คิโครุนี่เธอ และหมายเลข9ที่เห็นคิโครุเนี่ยจึงได้พูดออกมาว่า นี่เธอ เป็นใครอีกเหรอวะเนี่ยคิโครุจึงได้พูดออกมาว่าอย่างแกนะไม่ต้องเสือกจำชื่อฉันหรอก เพราะว่าฉันจะฆ่าแกทิ้งในวันนี้ และแล้วไคจูในตอนที่ 43 ก็ได้จบลงไป แล้วก็มีข่าวดีนะฮะสำหรับคนที่แบบคิดว่าเอ้ยไคจูนานๆออกทีว่ะ2อาทิตย์ออกตอนหนึ่งจะบอกว่าอาทิตย์หน้าไคจูออกอีกตอนหนึ่งนะฮะนั่นก็คือตอนที่ 44 ผมก็หวังว่าจะไม่ใช่ตอนพิเศษนะแบบ extra episode อะไรเงี้ยเป็นแบบตอนตลกตอนพิเศษอะไรเงี้ยมันก็คงไม่มันนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ก่อนเลยสาเหตุในตอนนี้เนี่ยคาฟก้ายังคงอยู่ในสถานการณ์เดิมนั่นก็คือไม่สามารถแปลงร่างได้ ในตอนนี้คาฟก้าเนี่ยก็พยายามในการแปลงร่างหลายต่อหลายครั้งแล้วแต่ในตอนนี้ไม่ได้แปลว่าพลังไคจูเขาเนี่ยยังไม่อยู่นะเพราะในตอนนี้เนี่ยผมมั่นใจมากว่าคาฟก้าในตอนนี้เนี่ยมีพลังไคจูอยู่สาเหตุคือ ผมไม่เห็นคาฟก้าถูกโจมตีช่วงไหล่เขาอะและในตอนแรกเป็นรูอยู่เลย แต่มาอีกช่วงนึงอะคือแผลตรงนั้นของคาฟก้าเนี่ยก็ได้ถูกรักษาจนหายแล้ว แต่มาติดแค่อย่างเดียวเองนะคือคาฟก้าในตอนนี้เนี่ยไม่สามารถแปลงร่างเต็มตัวได้ หรือว่าอาจารย์จะมีการปรับ nerf คาฟก้าก็เป็นได้ อย่างเช่นในตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดอาจารย์บอกว่าไคจูหมายเลข8เนี่ยคือมันแกร่งมากๆเลยนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยคือ the แบกจริง ๆ แบกทุกเรื่องนะฮะต่อยทีเดียว คือไคจูตัวอื่นเนี่ยคือตายเรียบตลอดนะฮะช่วยทุกๆสถานการณ์ด้วยหมัดหมัดเดียว ถ้าเกิดอาจารย์จะมีการ nerf คาฟก้าเนี่ยและให้แบบทุกตัวละครเนี่ยมีความสามารถพอๆกันเนี่ยอาจารย์อาจจะเริ่มจากการที่คาฟก้าเนี่ยไม่สามารถแปลงร่างเต็มตัวได้หรือเปล่า แต่ให้มันแปลงร่างเพียงแค่มืออย่างเดียวอะไรเงี้ยและใช้พลังหมัดอะไรเงี้ยอาจจะเป็นการ nerf ไปในตัว แต่ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ยนั่นเท่ากับว่าคิโครุกับคาฟก้าในตอนนี้เนี่ยคิโครุอาจจะเหนือกว่าเลยเล็กๆน้อยๆแต่ก็ยังมีบางคนนะที่ได้มีการทวิตเตอร์ทวิตไว้ว่าทฤษฎีเขาเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคาฟก้าในตอนนี้เนี่ยเป็นไปได้2อย่างนะคือ 1 แปลงร่างได้แค่นี้ก่อนเนื่องจากอาจจะมีการ nerf เพื่อให้ตัวละครอื่นเนี่ยเด่นขึ้นมาบ้าง แต่ก็ยังมีอีกแนวคิดหนึ่งนะฮะนั่นก็คือปล่อยให้คิโครุเนี่ยถูกโจมตีไปก่อน คือคิโครุนี่แหละถูกซ้อมถูกอะไรไปเลยนะฮะและคาฟก้าจะแบบรู้สึกว่ากูต้องช่วยแล้วว่าแม่งคือเมียกูอะไรเงี้ยอาจจะมีบ้าง อย่างที่เราทราบกันนะฮะว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยมีการนึกถึงมินะนึกถึงเพื่อนพ้องเนี่ยคือจะเก่งขึ้นตลอด ก็อาจจะมาประมาณนี้แหละนะฮะเนื้อหาของมังงะเนี่ยแต่ก็ต้องดูว่าจะมีการปูไปในทิศทางไหน ส่วนในตอนนี้เนี่ยคิโครุค่อนข้าง OP มาก ผมก็หวังว่าภาค arc นี้นะไอ arc อาวุธใหม่เนี่ยคนที่ได้อาวุธใหม่เนี่ยจะรวมถึงคิโครุด้วยเพราะส่วนตัวแล้วในตอนนี้เนี่ยตัวเธอโคตร the แบกเลยว่ะถ้าเกิดเธอสามารถช่วยคาฟกาได้จริงๆอะและในตอนหน้านะฮะเรามาดูกันว่าพลังของคิโครุเนี่ยจะสามารถปราบไคจูหมายเลข9ได้หรือไม่ ส่วนเรื่องไคจูหมายเลข9ที่ว่ามี 2 ตนเนี่ยส่วนตัวคิดว่าเป็นร่างแยกนะแต่อาจจะมีการแบ่งพลังกันนะฮะว่าตัวนี้ 50%ตัวนี้ 50%อะไรทำนองเนี้ยไม่น่าจะมี 2 ตัวมาตั้งแต่แรกแน่นอน เพราะว่ามังงะได้มีการฉายมันตัวเดียวมาตลอดจะมี 2 ตัวเนี่ยคือไม่น่าเป็นไปได้เลย และการต่อสู้ของหมายเลข9กับนารุมิเนี่ยเราจะได้เห็นแล้วว่าพลังของนารุมิเนี่ยจะแข็งแกร่งมากแค่ไหนกับการที่ต้องเผชิญกับไคจูหมายเลข9งั้นคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนใครชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะฮะอย่าลืมกดติดตามและ Subscribe นะครับผมแล้วเจอกันในตอนที่ 44บ๊ายบายครับสวัสดีครับ